อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับคุณครู Suwaiyah saro อีกเช่นเคยค่ะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นป.5 และในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนต่อจากคาบที่แล้วกันนะคะ ก็คือในหัวข้อเรื่องลักษณะและส่วนต่างๆของปริซึมค่ะ โดยจะเป็นคาบที่2แล้วนะคะสำหรับวันนี้ และถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ค่ะและสำหรับการเรียนในวันนี้นะคะ โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือ นักเรียนสามารถบอกลักษณะและส่วนต่างๆของปริซึมได้นั่นเองค่ะ ค่ะและจากที่ได้เรียนในคาบที่แล้วนะคะเราได้เรียนรู้ไปแล้วว่าเกี่ยวกับลักษณะและส่วนต่างๆของปริซึมนั้นเป็นอย่างไรกันคะคุณครูจะขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยปริซึมนั้นนะคะจะเป็นรูปเรขาคณิตที่เป็นสามมิตินะคะ โดยมีหน้าตัดหรือว่าฐานสองหน้าด้วยกันนะคะ ซึ่งจะอยู่บนระนาบที่ขนานกัน และมีรูปร่างที่เหมือนกันและขนาดเท่ากันทุกประการนั่นเองค่ะ และมีหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน และในการจำแนกชนิดของปริซึมนะคะ ก็คือเราจะจำแนกตามรูปหลายเหลี่ยมที่เป็นหน้าตัดหรือฐานนั่นเองค่ะ โดยสรุปแล้วเวลาเรียกชื่อชนิดของปริซึมนั้นก็คือจะเรียกชื่อตามหน้าตัดหรือฐานนะคะ ถ้าหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม แสดงว่าปริซึมนั้นก็คือเป็นปริซึมสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ค่ะและสำหรับการเรียนในวันนี้นะคะ เรามาดูกันว่าลักษณะและส่วนต่างๆของปริซึมแต่ละชนิดนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะโดยตัวอย่างแรกเลยก็คือเป็นปริซึมสามเหลี่ยม ซึ่งจากรูปที่คุณครูให้มานะคะ ก็คือในส่วนที่คุณครูระบายสีเป็นสีฟ้านี้นะคะ ก็คือเราจะเรียกว่าเป็น หน้าตัดหรือฐานนั่นเองค่ะ โดยหน้าตัดหรือฐานนะคะ จากรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม และหน้าตัดหรือฐานนะคะ จะมี2หน้าด้วยกันนะคะ และจากรูปอาจจะเห็นได้ว่ายังมีด้านที่เหลือก็คืออีก3ด้านนะคะ อีก3ด้านตรงนี้คุณครูขอระบายสีเป็นสีเหลืองด้วยกันนะคะ ซึ่งด้านที่เหลืออีก3ด้านเราจะเรียกว่าเป็นหน้าข้างของปริซึมนั่นเองค่ะ โดยปริซึมที่มีหน้าตัดหรือฐานนะคะ รูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ และมีหน้าข้างที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เราจะเรียกว่าเป็นปริซึมสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ โดยสรุปแล้วที่คุณครูได้บอกไว้ว่าเวลาเราจะเรียกชื่อปริซึมนะคะ ก็คือเราจะเรียกชื่อตามหน้าตัดหรือว่าฐานนั่นเองค่ะ และตัวอย่างต่อไปนะคะก็คือเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมนะคะ โดยจากรูปนี้นะคะ ในส่วนที่ระบายสีเป็นสีฟ้า ก็คือเราจะเรียกว่าเป็นหน้าตัดหรือฐานนั่นเองค่ะ หน้าตัดหรือฐานจะมี2หน้าด้วยกันนะคะ และส่วนที่เหลือก็คือ ด้านนะคะที่คนระบายสีเป็นสีเหลืองก็คือมีทั้งหมดด้วยกัน4หน้าด้วยกันนะคะ 4หน้านี้นะคะ เราจะเรียกว่าเป็นหน้าข้างนั่นเองค่ะ โดยปริซึมชนิดนี้จะเป็นปริซึมที่มีหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ และมีหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เรียกว่าเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ ค่ะ และสำหรับตัวอย่างต่อไปนะคะมาดูกันว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่ได้ยกตัวอย่างมานี้จากรูปอาจจะเห็นได้ว่าในส่วนของหน้าตัดก็คือหรือว่าฐานนะคะ จะมี2หน้าด้วยกันนะคะ 1 และ 2 และส่วนด้านที่เหลือนะคะก็คือ 1 2 3 4 ตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็นหน้าข้างนั่นเองค่ะ และปริซึมสี่เหลี่ยมนี้ที่มีหน้าทุกหน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เราอาจจะเรียกว่าเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก็ได้นะคะ และปริซึมสี่เหลี่ยมนี้หรือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้ที่มีหน้าทุกหน้านะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แสดงว่าหน้าทุกหน้าก็คือรวมทั้งหน้าตัดด้วยนะคะ ก็คือรวมทั้งหมด6หน้าด้วยกัน ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เราอาจจะเรียกว่าเป็นลูกบาศก์ก็ได้นั่นเองค่ะ ค่ะและจากตัวอย่างที่คุณครูได้ให้มาทั้งหมดนะคะเรามาดูตัวอย่างนะคะโดยคุณครูจะให้ตอบคำถามนะคะจากโจทย์ต่อไปนี้ว่า รูปเรขาคณิต3มิติต่อไปนี้เป็นปริซึมหรือไม่คะถ้าเป็นให้ระบุชนิดของปริซึมนะคะและถ้าไม่เป็นให้ระบุเหตุผลให้นักเรียนคิดว่าเป็นหรือไม่เป็นคะจากรูปนะคะถ้าเป็นปริซึมต้องเป็นอย่างไรเอ่ย มาดูเฉลยกันนะคะ โดยจากรูปนะคะจะไม่เป็นปริซึมนะคะ ลักษณะแบบนี้จะเป็นรูปเรขาคณิต3มิติที่เป็น อะไรคะ ก็คือทรงกระบอกนั่นเองค่ะ จะไม่เป็นปริซึมเพราะนะคะทำไมถึงไม่เป็น เพราะหน้าตัดหรือฐานไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยมนั่นเองค่ะ และหน้าข้างก็ไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ สรุปแล้วการที่จะเป็นปริซึมได้นะคะ ปริซึมจะมีหน้าตัดหรือฐานที่เป็นรูปหลายเหลี่ยมนั่นเองอาจจะเป็นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะคะห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมแล้วแต่นะคะ และหน้าข้างจะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ ถึงจะเป็นปริซึม และต่อไปนะคะตัวอย่างที่2นะคะ รูปเรขาคณิต3มิติต่อไปนี้เป็นปริซึมหรือไม่นะคะ ถ้าเป็นให้ระบุชนิดของปริซึม ถ้าไม่เป็นให้ระบุเหตุผลค่ะ โดยจากรูปแล้วนักเรียนคิดว่าเป็นหรือไม่เป็นคะ คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดนะคะและมาดูเฉลยนะคะ จากรูปเฉลยว่านะคะ ก็คือไม่เป็นปริซึมนั่นเองค่ะ ทำไมถึงไม่เป็นนะคะ เพราะหน้าตัดหรือฐานก็คือจากรูปนะคะ ไม่เท่ากันทุกประการนะคะ การที่จะเป็นปริซึมได้นะคะ หน้าตัดทั้งสองหน้าต้องเท่ากันนะคะ ทุกประการนะคะ โดยจากรูปนี้ก็คือไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าข้างบนนะคะ รูปสี่เหลี่ยมนะคะ จะมีขนาดเล็กกว่ารูปสี่เหลี่ยม ที่อยู่ด้านล่างนะคะ ก็คือจะเห็นได้ว่าหน้าตัดทั้งสองหน้านี้ไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ และส่วนหน้าข้างนั้นจะไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน สรุปแล้วตัวอย่างข้อนี้ไม่เป็นปริซึมนั่นเองค่ะ ค่ะ และต่อไปนะคะ มาดูตัวอย่างที่3นะคะ กันอีกหนึ่งตัวอย่าง ซึ่งจากรูปนักเรียนคิดว่าเป็นปริซึมหรือไม่เป็นปริซึมคะ โดยจากรูปแล้วนะคะ ลักษณะของรูปก็คือจะมีในส่วนของรูปสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมทั้งสองหน้านี้มีขนาดเท่ากันนะคะ และส่วนหน้า หน้าข้างที่เหลือนะคะก็คือดูแล้วก็คือเป็นลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเองค่ะ สรุปแล้วตัวอย่างข้อที่ 3 นี้ เป็นปริซึมนั่นเองค่ะ โดยเป็นชนิดของ อะไรคะเวลาเรียกชื่อว่าเป็นชนิดไหนให้นักเรียนดูที่หน้าตัดเป็นหลักนะคะ หน้าตัดเป็นรูปสามเหลี่ยม ดังนั้น ตัวอย่างข้อที่ 3 นี้แสดงว่าเป็นปริซึมสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ค่ะและเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการเรียนในวันนี้นะคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะและส่วนต่างๆของปริซึมนั่นเองค่ะการที่เราจะดูว่าเป็นปริซึมหรือไม่เป็นปริซึมนั้นข้อสังเกตดูไม่ยากเลยใช่ไหมคะให้นักเรียนดูว่าที่หน้าตัดหรือว่าฐานจะต้องเป็นรูปหลายเหลี่ยมใช่ไหมคะและส่วนหน้าข้างของปริซึมนั้นจะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเองค่ะและสำหรับในวันนี้นะคะคุณครูก็จะขอจบคลิปการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ และมาเจอกันใหม่ต่อในคาบหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์